ว้าว มาจากกินข้าวแลง ฝนตกไม่ได้ออกบ้านบ่มีคลิปเอาคลิปบ้านๆนี่จ้ะนะจ๊ะขาหมูอเมริกาย่างกันตามเมื่อกี้นี่บึงวังบึงวังอยู่ โอ้ยแสบแหงถึกใจแหงขาหมูอเมริกาแจ่วส้มอื้อต้มหอยมาจิ้มเนาะคักเนาะนี่ ต้มซุปเปอร์เอ็นแก้วนะจ๊ะ เบิ่งเอาเด้อต้มซุปเปอร์เอ็นแก้ว ใส่ถั่วงอกป้าที่เราแซ่บๆนี่เปื่อยๆคอลลาเจนดังนั้นนี่นะคอลลาเจนสูตรธรรมชาติ กินแล้วหน้าเด้งเห็นบอกเอ็นแก้วโอ้ซุปเปอร์เอ็นแก้วโอ้ยแซ่บบ่แม่นซุปเปอร์ตีนไก่ได้ซุปเปอร์เอ็นแก้วอันนี้นะโหฮ้อนๆราดข้าวเจ้าฮ้อนๆแซ่บอืมโอ้ย thank you มันอีหยังหันอาย
Wow.
โอ้หัวกุ้งโอ้ย thank you รู้ใจเมียที่สุดบ่ มาจ้า
Daddy, do you like the skin?
yeah
The skin?
yeah
I don't want the skin.
โอ้ยันอ้วนวะอันไหนแซ่บๆให้ daddy แซ่บสุดแล้วนะสกินมาเถอะนะ
The skin set.
Yeah อุ่นอเล็กผสมกับไปเลย โอ้ยอเล็กตักเอาขาหมูอเมริกาก่อนหมูเลยบ่บุงวังบุงวังบุงวัง กินแบบสบายหัวใจเลยเพิ่นอืมแซ่บแฮงเนาะขาหมูอเมริกา ต้มหม้อใหญ่ๆอ่าแบ่งไว้กินได้สามสี่เทื่ออยากตั้งแต่ก็ว่อมกินได้เลยนี่เจียวส้มซุปเปอร์แซ่บเจียวซีฟู้ดนะจ๊ะ
อืมก็บ่ตักลงต้มกุ้ง
เนี่ย เดี๋ยวมาซ้ำตำบักฮุงเนี่ยมาแพงนั่นคนนะโอ้ย take care กันดี มองตาก็รู้ใจเป็นปะ เออเออพอเอ้วนี่ จ้อง จ้องซุปเปอร์เอ็นแก้ว นี่นุ่มๆเด้เปื่อยคักกันได้ผัว
No.
กินดีๆลูกกินดีๆเด้งดึงเด้งดึงเห็นปะอืมอ้าฮะอืมอืมอืม
บ่ไป
อืมรสผูกน้ำแบบนี้ครับรส
ใจ